พี่แล้วก็ต่อพี่อ่ะหลังจากนั้นพี่ก็วอเรียกช่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ย
ชื่อชูครีมค่ะ เพิ่ง landing มาเมื่อกี้เลยอะ
เอาจริงดิ
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่มีตังค์แม้กระทั่งซื้อโทรศัพท์อะ
คือ ผมจะบอกว่า คุณดูเหมือนสาวไฮโซเลยนะฮะแต่งตัวแบบ
อ๋อ พอดีเพิ่งบินมาจากต่างประเทศอะค่ะ
แบบว่า อ๋อคุณดูแล้วคุณน่าจะรวยกว่าผมนะดูจากสภาพผมผมน่าจะไม่มีตังค์อะ
อ๋อ ชูครีมไม่มีตังค์เลยค่ะ
ทำไมไม่มีตังค์ล่ะฮะเนี่ยเข้าเมืองมาแล้วมันได้ไอ้นี่เลยไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ถาซื้อหมดเราก็จะหมดตูดเลย
มันได้ 2,000กับเงินในบัญชีมันสาม้พันไม่ใช่เหรอ อ๋องั้นแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวผมรับโทรศัพท์แป๊บเดียว
ได้ค่ะ
โอ้ไม่มีอะไรฮะ
เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าคุยโทรศัพท์แป๊บนึงอะ
เธอ
อ๋อ
มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ไม่ดูด ไม่ดูดก็สู้ไม่ได้นะคะ
อ๋อนี่นะฮะเชิญนี่เลยเชิญนี่เลยไม่มีตังค์อยู่เท่าไหร่ฮะในตัว
ชูครีม <laughs> ไม่มีตังค์มี0 บาท
ทำไมตังค์ไปไหนฮะคุณอย่ามาหลอก
ก็ซื้อโทรศัพท์ไปแล้วจริงๆไม่ถึง 5 นาที
คุณอย่ามาหลอกผมดิเอางี้ก่อนคุณซื้อโทรศัพท์ไปแล้วถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
ปุ๊บคุณโทรศัพท์ไปแล้วปุ๊บเนี่ย
ใช่
คุณก็จะมีตังค์เหลือ0 บาทถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเสกเงินให้คุณ
ใช่ยังไงอะคะ
อ่าถ้าผมเสกเงินให้คุณได้คุณให้ผม1,000ป่ะ
ฮะ ยังไงอะ
อ่าโอเคป่ะ
ได้ค่ะ แต่ชูเคียมี0 บาทอะดิตอนเนี้ย
แต่ผมจะเสกให้แต่คุณต้องแบ่งให้ผม1,000นะ
อ๋อได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม โอเคงั้นคุณทำมือเป็นรูป F1 ครับ ยกโทรศัพท์ขึ้นมายัง ปุ๊บคุณกดไปที่คำว่าแบงค์
คุณหลอกใช่ไหม ไม่คุณจะมาหลอกให้ชูครีมโอนตังเหรอ
ไม่ได้โอนคุณกดไปที่แบงก์ก่อนคุณกดไปยัง
คุณหลอกชูครีมปะเนี่ย
ผมไม่หลอกคุณทำตามที่ผมบอกสิ
คุณชื่ออะไรคะ คุณชื่ออะไร
คุณทำตามก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะบอกคุณกดไปที่แบงก์ปุ๊บเห็นป่ะ
กดแล้ว
แล้วคุณก็จะมีตังค์อยู่ในบัญชีอีก3,000คุณถูกป่ะ
อ่าใช่ค่ะ
เท่านั้นอ่ะแบ่งมาให้ผม1,000ตามที่คุณสัญญาผมเสกตังค์ให้คุณแล้ว
ไม่ได้ คุณไม่ได้เสกอันนี้มันของมันมีอยู่ในมันมีอยู่ในแบงก์อยู่แล้ว
เอ้า ก็คุณบอกคุณไม่มีตังค์เลยผมก็เสกตังค์ให้คุณตั้งสามพัน
ไม่มันไม่ใช่เสกแบบนี้
อ่า
ฉายมากวันนี้เฉิดฉายมาก
คุณไม่รักษาสัญญาเลยผมแย่แล้วผมเสียใจอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณชื่ออะไรคะ
ผู้ชายก่อนนะ
เสียใจผมไปก่อนนะ
ไม่
เนี่ยบอกแล้วพี่โจเจ้าชู้
เรา
แล้วคุณว่าอะไรล่ะเขาจะมาถ่ายตังค์ผม
คุณ คุณ
อ๋
ผมหนีเขาอยู่เนี่ย
ไม่ไม่
อ
ไม่ได้ถ่ายตังค์
อย่าไปบอกชื่อเขานะอย่าไปบอกชื่อเขา
<laughs> จะจำเอาไว้เลยว่าเป็นประสบการณ์แบบคนแรกที่เข้ามาเจอในเมืองเราต้องมาเจออะไรแบบเนี้ย
เจ
เชื่ออะไรแบบนี้อะไรล่ะคุณผม
เอ อ
คุณน่ะหลอกผม
ไม่ไม่ได้หรอก
นี่ เธอยุ่งอะไรกับผัวฉัน
นั่นไงโดนแล้วไง
เจ
คุณพี่สวัสดีค่ะ
เธอปล่อยให้ผู้หญิงคนนี้เข้ามาหาในชีวิตเธอได้ยังไง
ไปแล้ว
<laughs> อย่าทำหนูเลยแม้แต่ค่า
และซี่ช่วยพี่ด้วย
ข้าวหนูก็ยังไม่มี
ใครทำเธอเจ
เนี่ย
ไม่เนียนนะคะ
คุณผู้หญิงคนนี้จะมาหลอกเงินเรา
ฉันไม่พูดชื่อเต็มเธอนะถ้า JO มาไปเขารู้เลยนะโอ้ยฉันพูดไปแล้วโทษ
ลั่นซะงั้น
<laughs> คุณชื่ออะไรคุณมายุ่งกับเมียฉันทำไมเอ้ยผัวฉันทำไมอะไรวะเนี่ย
โอ้ย เอาสลับบทไปหมด
สรุปใครเป็นผู้หญิงผู้ชายวะเนี่ย
อ๋อเราจับฉลากกันค่ะเธอ
โอเคแล้วแต่วันทีมหน่อยปะ
คือวันนี้คุณชื่ออะไรคุณชื่ออะไรดีกว่าเธอทำไมเจทำไมเธอปล่อยให้ชูครีมเข้ามาในชีวิตเธอแบบนี้
ชูครีมค่ะ หนูยังไม่ได้เข้าไป
อ๋อไม่
เฮ้ย
แม้แต่ชื่อเขาเลยค่ะ
เดี๋ยวคุณเจคุณหลบคุณชูครีมคุณมานี่สิ
เอาผมไปแล้วผมไปแล้ว
ค่ะ
คุณมานี่สิ
ว่าไงคะ
คุณชูครีม
ขา
คุณคือคนที่ผมติดตามมาตลอดชีวิตเลยนะ
ใช่เหรอคะ
ผมฟังเสียงคุณผมก็รู้แล้ว
อย่ามีส่วนตัว
คุณคือเจ๊ใช่ไหม
อ๋อ <laughs> อ่าค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เจ๊ไหนวะพี่รัฐ
เห็นไหม ผมติดตามเขาอยู่
<laughs>
เฮ้ยจริงเหรอใครวะ
อ้าวงง
เออ
มาอยากรู้จักเลยเนี่ย
อย่าไปพูดกับเขาชูครีมเงียบปากนี่ผัวฉันอยู่หุบไปเธอถอยไปถอยไป
โอเค โอเคค่ะเจ๊
คุณชูครีม
โจอย่ามายุ่งโจนี่
ค่ะ
ชูเอาเบอร์มาเอาเบอร์มารู้แล้วชูครีมรู้แล้วว่าชูครีมเป็นใครต้องพกเบอร์แล้วพกเบอร์มาด้วย
โมเมนต์ของฉันโจ ไม่ต้อง ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs>
กระเทยต่อยผัวค่ะทุกคน
รัฐเจ๊เจ๊กดรับหน่อยเจ๊
ขอบคุณค่ะ
<laughs> กดรับหน่อยคืออะไร
โอ๊ยไปไหน
เรียบร้อยเสร็จกูได้แล้ว
ไอ้ไปด้วย
เอาไปไหน
เออ
เออ
ครับผมครับ
ต้องมีสมของสมนาคุณแล้วหรือเปล่าอะ
อยากได้อะไรดีกว่าฮะเอามาเลยฮะเอาพี่กระเป๋า
เออ โอ้ ยเปย์ใหญ่เลยนะ
เอ้ย
อะไรเจ๊
มึง
ไปเลี้ยงรถสักคันหน่อยสิ
โอ้โห
คันเดียวจะพอเหรอมาเจ๊มานี่มา
นี่นี่
ไปจริงเปล่า
ผมถามนิดนึงนะ
เอา
ป้า
ผมถามเจ๊นิดนึง
เอาจริงนะค่ะค่ะ
ชีวิตจริงเจ๊ก็เป็นคนแบบนี้ใช่ไหม
ไม่จริงค่ะ
พี่โจ
เออ
เขามาถูกคนแล้วผมมีรถสุดในประเทศนี้เดี๋ยวรู้
มาถูกครับนี่เลยเจ๊ต้องคนนี้คือเสียใหญ่เลยดูการแต่งตัวก็รู้แล้ว
ไปค่ะ ไปค่ะ
ใครๆเขาเรียกผมเสียรัฐ
โอเคค่ะไปค่ะเสีย
อยากได้ขนาดไหนเอาไปเลยนะผมให้เลย
เอ้ยเชื่อได้ปะเนี่ย
เอ้าโอ้โห ว่าแต่คุณชูครีมพร้อมหรือยังฮะ
พร้อมแล้วค่ะ นั่นไง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง
<chuckles> ทำทะดำทำทำ โอ้โห
จักรยานเยอะนะคะ
ไม่เยอะเท่า
สวัสดีค่
ซื้อมาตอนไหนคะ
ไหร่หรอกครับมาดู
ะ
ซื้อมาตอนไหนล่ะคะ
เอาไปเลยน้องอยากได้กี่คันเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เปิดร้านขายจักรยานหรือว่า <chuckles> อะไรคะเนี่ยคุณ
ป้ารถผมเองป้า
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเออ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
เขาบอกอยากรู้ว่าผมมีรถกี่คันผมก็เลยโชว์ไปเนี่ยผมรวยไหม
เกิน
ผมชื่อพวกผมคือแก๊ง teehiw ครับ
อ๋อใครเป็นหัวหน้าแก๊งคะเนี่ย
เจอเลยนั้นคือแล้วเรานัดเจอกันที่ไหนอะ
พี่พาโบเอสโกบาครับ
ว้าว
ฟังชื่อแล้วรู้สึกเสียวลำท้องน้อยบ้างไหม
อ่ะ เออเออทำไมต้องถอดชุดด้วยคะเนี่ย
ไม่เพราะว่าเวลาผมพูดแล้วผมจะชื่อรัตติวฮะ
อุ้ย
รัต teehiw อะไรเงี้ยมันก็เลยรัตติวเลยแบบ
โอ้ my god
ฟังแล้วขึ้นฮะ
แป๊บนึงนะคะ ชูคิมรับไม่ได้อ่ะ
อ๋อรับไม่ได้เหรอฮะรับไม่ได้ที่ผมถอดเสื้อหรือชื่อแก๊งผมฮะ
ชูคิมไม่เข้าพวกกันดิ
<laughs>
<laughs>
โอ้ เป็นคนอย่างนี้เหรอฮะทานโทษ
อันนี้ อ๋ออันนี้เข้าพวกหรือยังคะ
ไม่ใช่อะไร
อ๋อได้เลยฮะยินดีเลยฮะ
งงจัดเลยวะ
<chuckles> เราจะไปไหนคะเนี่ย
คุณ เอาจริงๆนะคุณอย่าอยู่กับพวกผมเยอะเลยฮะพวกผมเป็นคนบ้า คุณพร้อมจะบ้าจริงเหรอฮะ
อ๋อ ก็ลองดูก็ไม่เสียหายค่ะ
เอาละคุณ
ไปค่ะ
อยากหัวจะปวดใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
พวกผมอยู่กันมันแบบ <laughs> ไม่มีใครปกติสักคน
ไปเลยค่ะชูครีมอยากรู้ว่าจะไม่ปกติกันสักแค่ไหนเชียว
มานี่ตามมาฮะเดี๋ยวผมไปเอารถ
ชูครีม ไปค่ะ
อันนั้นพวกผมเองแหละพรุ่งนี้มันจะมีงานนะครับคุณชูคีมาไหม
อ๋อ งานอะไรอะคะ
เป็นงานโชว์รถอะไรเงี้ยครับ
ชูคิมไม่มีอะไรเลยสักอย่างตอนนี้มีแต่ตัวจริงๆแล้วเนี่ย
ไม่เดี๋ยวผมพาไปคุณไปอยู่หลังเวทีพอผมเป็นนักร้องประจำงานนี่แหละใช่ไหมพี่สิงโตนี่คนจ้างงานผมอะชื่อพี่สิงโต
อ๋อ ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่รัก
พี่โตแฟนผมเองพี่ที่รักอะไรเนี่ยไม่ทันอีกแล้ว
อ่า
ชื่ออะไรครับ
กูตัดไม่ทันตลอด
สวัสดีค่ะ ชูครีมค่ะ
ชูครีม <laughs> ผมชื่อวิปปิ้งครีมฮะ
ว้
ดีเลยประ
ผมชื่อบิ
าว
เภทเดียวกัน
สกิตฮะ
เอามาราดใส่ชูครีมได้พอดีเลย
ไปไกลๆไป
ผมพามา
ผมราดใส่ได้นะฮะจะให้ราดตรงไหนดีฮะ
โอ้โห
เพิ่งขู่เขาไปเองแก๊งผมมีแต่คนไม่ปกติเนี่ยพี่เปิดตัวเลย
น้องชูครีมเสียงหายไปไหนวะ
ได้
โอ้ยเรียกเขาน้องอ๋อพี่อ๋อถูกแล้ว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 
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคะพี่โจ
อ๋อได้ยินแล้ว คือถ้าน้องชูครีมแก่กว่ากูนี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> ค่ะพี่โจพี่โจจะพาหนูไปไหนอะคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับผมแค่อยากจะบอกว่านี่พี่น้องชายผมคนนี้เลยนะ มีแต่ข้อดีเดี๋ยวผมจะไล่ฟังอย่างแรกเลยนะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะอย่างแรกว่ะ
อ่ะอย่างที่หนึ่ง
อย่างแรกเลยร้องเพลงเพราะมาก
ว้าวขอสักท่อนขอสักท่อนได้ไหม
เอา เอาพี่สักท่อนหนึ่งโชว์ของหน่อย
ผมไม่มีกีตาร์วะเนี่ยเซ็งว่ะกีตาร์ผมพังอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะ
ไม่เป็นไรพี่เราร้องสดเลยเพราะว่าคนเราอ่ะมันไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์เดี๋ยวพี่ เออ
สักท่อนแล้วกันฮะมันเหมือนพรหมลิขิตนะฮะมอบเพลงนี้ให้คุณชูครีมนะฮะ
ไม่ต้องเยอะนะเอาสั้นๆพอมีข้อต่อไปอีก
ท่อนเดียวพอฮะ
โอเคพอละได้รู้เรื่องละ
ยังไม่ได้ร้องเลย
อ๋อโอเค
<laughs> ลั่นมาก
แดดเนี่ยเคิร์มตั้งแต่เสียงยังไม่มา
เคิร์ฟละเคิร์ฟละ อ่านย่องนะ
เดี๋ยวขออนุญาต
หลังเที่ยงคืน teehiw เขามีซ้อมกันอ๋อโอเคค่ะคุณปอน
เข้าช่องก่อนนะครับ <laughs> บุษนัยได้ไหม
เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้
ไอ้ยา
ง เหมือนเห็นสายรุ้งขึ้นที่กลางแจ้ง
ขนตูดลุกเลยเพลงเพราะจัด
เหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนว่าใจอ่อนล้า
ไอ้รัดเป็นตุ๊ด
<laughs> จบละ
พอจบแล้ว
เออเป็นไงนี่ของดีนี่ข้อดีข้อแรกนะ
เดี๋ยวของดี
อ๋อโอเคมาข้อสอง
sample ฮะ sample
ข้อสองคือ มีลูกเพียบเลยอยู่ในเมืองนี้
โอ้โห
ไม่ต้องพูด
อ่า ทำไมอ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ
ไม่คือผมมีลูกแต่ผมไม่มี
รู้เลย
คือลูกๆผมอ่ะเขา
อ๋อ
เขา
ขาดความอุ่นเขาอยากหาแม่มานานแล้ว
คือ
ค่ะ
เขาอ่ะคือเมื่อก่อนอ่ะพี่รัฐเขาไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
เขาเป็นคนยังไงคะไอ้คนอย่างนี้คือยังไงชูคิงยัง
เดี๋ยว คนยังไงพี่คนยังไง
คือเขาไม่ได้แมนอย่างนี้
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
<laughs> คือเขาไม่ได้แมนอย่างนี้นะ
อ๋อ
อยู่ดีๆก็แมนเนี่ยกู
โอ้เราเข้าไปช่วยเธอนะมุกเมื่อกี้น่ะ
โอเคโอเคโอเคผมจะบอกว่า
เดี๋ยวเธอ
ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วพี่รัฐเขาเป็นคนอบอุ่นนะอบอุ่นอบอุ่น
ไอ้รัด ไอ้รัด
ครับพี่
ไอ้รัดพี่โจไปต่อคิวรอได้เลยเตรียมตัวได้เลยเพราะเดี๋ยวเข้าไม่ได้นะ
โอเคเดี๋ยวออกไปแล้วเดี๋ยวออกไปแล้ว
โอเคครับ
ได้พี่
เห็นไหมเนี่ย
ได้ครับ
เจอในห้อง teehiw นะครับ
ได้ครับโอ้ชื่อแก๊ง
ได้ครับเดี๋ยวเข้าไปครับ
รับได้ไหมฮะชื่อแก๊งผมฮะ
อืม
อ๋อ
รับ
ยิ่งใหญ่นะครับ
เออถ้าไม่โอเคชื่อแก๊งมันไม่ได้ใช่ไหมโอเคไม่ต้องอยู่แค่นั้นนะ
ได้ค่ะรับได้ค่ะ
อยู่ไม่คือกลัวเขารับไม่ได้
ลาก่อนนะครับเราเจอกันพรุ่งนี้นะฮะ
ลาก่อยค่ะ
ไว้คุณไปฝากตัวกับคุณชายหาดก็ได้ฮะ
ไหนอ่ะยังไม่มีคนให้ฝากตัวเลยเนี่ย
พี่โจมีเบอร์ชายพี่ทุยมีเบอร์พี่ชายหาดไหมพี่
ไม่มีว่ะไม่มีว่ะไม่มีว่ะไม่มี
อันนี้คือหมดแล้วเหรอคะคนที่แบบดูแบบ
นั่นคือคนที่ดีนะครับมันมีแค่นั้นแหละฮะประเทศนี้ฮะ
เมืองนี้หาคนดียากอะบอกเลย
อืม
มันจะ
ดีจริงๆใช่ไหมคะ
มีก็มีพี่รัฐนะครับที่ดีไม่ห่างเหินเลย
โอ้โห
เหมือนจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้พอห่างเหินนี่แหละไม่น่าเลย
ก็อยู่ใกล้ๆไงอยู่ใกล้ๆแบบดีแบบ
เอางี้ไปอยู่กับเจ๊ตือนะฮะเจ๊ตือเนี่ยสุดยอดเลยฮะ
เฮ้ยเอ้ยนี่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 
ไหนคะ
อยู่กับเจ๊ตือก็ได้อยู่กับเจ๊
ไหนคะ
อยู่กับเจออสการ์ดีกว่าอยู่กับเจออสการ์
ตือก็ได้ เออเจ๊ออสการ์เออเจ๊ออสการ์
เจออสการ์เดี๋ยวเอ้ยมีเบอร์แม่ผมมีเบอร์แม่เดี๋ยวผมโทรให้
เออโทรหาแม่ไปโทรหาแม่
อุ้ยแต่ตอนเนี้ยใครมีค่า
เดี๋ยวแม่จะได้ไปดูอุปกรณ์ในรถ หนู
<laughs> ไปเลยค่ะ
กระบะไม่ได้ลูกกระบะ
หนูเอาแม่หนูอยากนั่งอย่างนี้
ได้ หนูนั่งกระบะแล้วแม่รู้สึกว่ามันต้องมี sound ค่ะลูก
<laughs> ได้ค่ะแม่ เราเป็นวัยรุ่นกระบะซิ่งไงแม่
หนูจะเป็น ใช่กระบะซิ่ง
แม่มีลูกแบบนี้หรือยังคะ
ก็ไม่มีเหมือนกันก็แปลกอยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ก็แปลกอยู่เนาะไม่เป็นไรอ่ะไป
เชอะเชอะ <laughs> แม่หนูอยากยืนเต้นน่ะ
อย่าเลย
นั่น
ลำบากกูอีก
<laughs>
ไป